ตอนนี้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นะครับ ก็ได้ไปรักษาตัวเนาะเออ ไปรักษามะเร็งที่ต่างประเทศ คือจริงๆ <laughs> ไปต่างประเทศดีแล้ว อากงอากาศเธอ เมืองไทยไม่ไหวนะฝุ่นช่ำ <laughs> คุณชูวิทย์ยังอยู่นะจ๊ะ มีข่าวลือว่าคุณชูวิทย์เนี่ยเสียชีวิตแล้วนะ ลูกสาวเขาก็เลยอัพ อินสตาแกรมนะ ถ่ายรูปคู่กับคุณชูวิทย์ คุณชูวิทย์หน้าตาดูสดใสมากเธอ แล้วเรานะเติบโตมาพร้อมคุณชูวิทย์นี่แหละ ตั้งแต่คุณชูวิทย์ลงผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะ แล้วก็มีโต๊ะแกก็แถลงกับโต๊ะเออเป็นตำนานเป็นรีเจน แล้วก็ณตอนที่เลือกตั้งปีหกหกก็ใช้โต๊ะอันนี้ <laughs> แฉ แต่ว่าเลิศนะ แล้วเราก็เชียร์ให้คุณชูวิทย์อะหายป่วยเร็วๆ รักษาหายแน่นอน คือถ้าหน้าตาคุณชูวิทย์สดใสขนาดเนี้ย รักษาหายแน่นอน ตอนที่เดินทางไปขึ้นเครื่องนะ ตอนนั้นเนี่ย ที่เดินทางไปรักษาใหม่ๆอ่ะ แกดูแบบไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ค่อยสดใส แต่รูปที่ถ่ายล่าสุดนะกับคุณตะนะลูกสาว เออ แกดูสดใสนะ อ่ะ ขอให้คุณชูวิทย์นะหายเร็วๆ แล้วก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่สร้างความสนุกสนานให้กับคนไทย แล้วก็เรียกว่าไม่มีใครกล้านะคุณชูวิทย์ละ อืม